สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันเกม They are coming นั่นเองนะครับ เล่นต่อจาก อี พี แล้วนะครับ ก็เราเอาชีวิตรอดกันจนมาถึงวันที่ ยี่สิบสอง แล้วเนาะเดี๋ยวเราซื้ออะไรดีครับ Strength Training ซื้ออะไรไม่ได้เลยโถย อ่าไม่เป็นไรงั้นไปลุยเลยกันนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม มาลุยกันครับผม ยัดหน้าผีหมาถีบเข้าไปหนึ่งทีก่อนให้ชะงัก ยิงยัดหน้าเข้าไปครับ ไอ้นี่ไอ้นี่นอนอยู่เห็นนะเห็นนะ ถีบหัวเข้าไป ถ้าเรายืนสูงๆแบบนี้แล้วเราถีบจะไปถีบหัวไหมไม่น่าใช่ มันไม่น่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น แบบนี้แบบนี้ถีบหัวไม่โดน <laughs> โอ้โห อนาถาเหลือเกิน ถีบหัวยังจะไม่โดนอีกงั้นยิงยัดหน้าไปละกันแบบนี้ถีบไปหนึ่งทีให้เสียจังหวะ ลุกขึ้นมาทำไมครับถีบหัวหลุดเลยโอ้โหพี่ก็โหดพี่ก็เถื่อน มา ยัดหน้าหน้าหายหน้าหงายหายไปด้วย เข้ามาทำไมครับผมถีบอย่างเดียวก็ได้มั้งเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันจะมีผีบางตัวที่วิ่งเข้ามาประชิดตัวเรานะครับถ้าจะถีบต้องถีบเป็นหมู่แบบนี้ ถีบแบบนี้ให้โล่หลุด ยิง ลุกขึ้นมาทำไมครับยิงยัดหน้าเข้าไปลุกขึ้นมาทำไมตาโอ้โหเป็นสิ่งเสี่ยง เป็นการถีบที่แรงมากถีบทีนึงแตกเป็นเสี่ยงเลยทีเดียวเปลี่ยนตับใหม่เอาอีกตับหนึ่งออกมาเป็นคนเรื่อยๆกันดีกว่าครับผมแฟบมาให้ครับ ถีบไปหนึ่งทีแล้วก็ฟื้บถีบหมาทิ้งไป โอ้โหมากันเยอะว่ะ ปืนกลดีกว่าปัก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 โอ้โหไม่ตายเลยครับยิงขาดีกว่าครับยิงขาสบายใจกว่าครับล้มกันละเนระนาดแล้วก็วิ่งเข้าไปถีบแบบนี้ มันไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่ ถีบเข้าไปผีโล่ทีผีโล่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบโดนอือหืออ้วกมันอ้วก ตายไปไอ้พวกอ้วกตายไปก่อนถีบเข้าไปแบบนี้เข้ามาดิเฮ้ยไอ้ผีคาน มันยังมีพิสงครับถึงมันจะคานแล้วแต่มันก็ยังมีปากกัดเราได้ ตายไปถีบนำไปก่อน ยัดหัวยัดหน้าถีบเข้าไปอีกทีหนึ่ง ยิงยัดเข้าไป ถีบท้องถีบให้มันล้มไม่ล้มเว้ย เออนั่นแหละล้มไป ถีบหัวหลุดแบบนี้โอ้โหหัวกระเด็นมานี่เลยอ่ะน่าสงสารเหลือเกินผีหมาถีบผีหมาไปก่อนหนึ่งทีมีผีโล่ผีโล่ ถีบทำลายจังหวะมันไปก่อนครับ โอ้ยพวกหมวกกันน็อกนี่มันอึดเนาะจริงๆถ้าเอาไรเฟิลออกมามันก็จะจบง่ายนะครับไรเฟิลดีกว่าโป้งเข้าไปทะลุตัวทะลุหน้าทะลุเกราะทะลุทุกอย่างถีบเข้าไปเอาไม่โดน ทะลุขาเข้าไปถีบยัดหน้า ทำไมไอ้ผีคานแล้วถีบไม่โดนครับถีบไม่โดนเลยเด็ถีบไม่โดนก็ยิงหน้าเลยแล้วกันเฮ้ยโอ้โหอึดนี่นะเออตายไป ตายแล้วก็ตายซ้ำแล้วก็ตายเข้าไปอีก อ่ะอึดอะไรขนาดนั้นสงสัยการถีบของเราจะยังแรงไม่พอแต่เราก็อัพมาสุดเต็มเหนียวของมันแล้วนะ มันก็ถีบได้แค่นี้นะครับ ถีบเข้าไปทีนึงถีบเป็นหมู่คณะ เรื่อยๆดีกว่า เปลี่ยนมาใช้เรื่อยๆบ้าง เนี่ยจังหวะแบบเนี้ย ฟืบเข้าไป วืบเข้าไป นี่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 เป็นหมู่คณะ ฟืบ ฟืบ ทีไปหนึ่งที วืบ โอ้โห เลื่อย ปาดมันเหลือเกิน เฮ้ย ผียักษ์ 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 ผียักษ์มาครับ ไม่กลัวครับ เราเรื่อยๆครับผม ทีเดียว ทีเดียวหัวขาดเลยเหรอผียักษ์ โอ้โห เลื่อยเราสุดยอด อีกทีหนึ่ง ฟืบ เรียบร้อย มันได้ตังมา เจ็ดพันหกร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ เฮ้ย นี่ไงแอปถีบเพิ่มได้ ถีบ ถีบมาครับ แล้วก็หาปืน หาปืนใหม่ๆมาใช้บ้าง อันนี้มีดาบ lightsaber เป็นดาบเลเซอร์ด้วยนะ ดาบมุรามาสะ เอามุรามาสะมาก่อนแล้วกัน เราก็จะเปลี่ยนจากเรื่อยๆเป็นมุรามาสะแบบนี้ วันที่ยี่สิบสี่ มุรามาสะมาครับ โชะ มันก็จะฟันเร็วนะ แบบนี้ครับ โอเค ค่อยๆฟันเรียงตัว หูแรงนะเนี่ย ฟันเป็นหมู่คณะได้ไหม เดี๋ยวถีบให้มันรวมๆกันก่อนครับ โอ้แรงแรงแรง โกงมาก ฟันเร็วและฟันแรงครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เนี่ย นี่นะเอ้ย กลัว กลัว กลัวนิดนึง กลัวนิดนึง เขาอ้วกได้ ไอ้ผีอ้วกนี่มันน่า น่ารำคาญจริงๆ ยิงไปก่อนแล้วกัน รำคาญ เออ คนจะใช้ดาบฟัน อืม เรียบร้อย มา เอาเวฟอื่นมาอีก อืม อะไรครับ อะไรครับผม อะไรครับผม หุ้ย โกงว่ะ โกงมาก โกงมาก หรือว่ามันยังเป็นด่านที่แบบคืน เออ วันที่ยี่สิบสามอยู่ ซอมบี้มันยังไม่เก่งหรือเปล่าครับ เราอาจจะต้องไปเจอซอมบี้ที่เก่งกว่านี้ อือหือ มาเลยครับ ตายไปครับ กะจังหวะแล้วฟันดีๆอย่างนี้เหรอ เฮ้ย อย่า อย่า อย่าติดตัว อย่าติดตัว อย่าติดตัวเรา อืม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 มี มีอ้วก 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 มันฟันทะลุโล่นะเนี่ย มันโหดนะเนี่ย อ้วกอะไรนักหนา อะไรนักหนา ฮะ เขาใช้มีดใช้ดาบกันเนี่ยจะมาอ้วกอะไรครับ โอเค จบ ได้ตังค์มาอีก เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญ เดี๋ยวเอา Strength Training มาแล้วก็ เฮ้ย First Aid First Aid อ่า เพิ่มเลือดนิดหน่อย แล้วก็อัพถีบมาด้วย ประมาณนี้ วันที่สิบห้า เอามุรามาสะมาก่อน ผีวิ่ง เฮ้ย โอ้โห เราเริ่มฟันไม่ ทีเดียวไม่ตายแล้วนะ อ้าว ยังทีเดียวตายอยู่นี่หว่าโธ่ นึกว่ามันยากขึ้น อือหือ อัน เอ๊ะ ตัวนี้สามทีครับ ถึงจะตาย เฮ้ย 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 เริ่มละ เริ่มละ เริ่ม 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 เริ่มยากขึ้นครับ อีกหน่อยก็คงจะแบบฟันแบบสี่ห้าทีตายอะไรเงี้ย จะอะไรนักหนา อ้วกทำไมนักหนา หึ น่ารำคาญ เคยเห็นซามูไรไรเฟิลไหม นี่ ซามูไรไรเฟิล แฟบ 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 อื้อหือ เป็นซามูไรมันต้องมุรามาสะแบบนี้ มุรามาสะไม่ต้อง reload สามารถฟันได้เรื่อยๆ ถีบไปหนึ่งทีให้ชะงัก ถีบไปอีกหนึ่งที ถีบไปพร้อมฟัน อือหือ ถีบพร้อมฟันแบบนี้ ไอ้นั่นจะอ้วกอีกละ อ้วกไปข้างบนมันไม่โดนเอาหรอกเพื่อน ตายไปซะ มาอ้วกให้มันตรงๆเราเนี่ย อืม โอ้โห ผีหมาตายไปด้วย มาละ มาละ วิ่งมากันละ วิ่งมากันละ ฟันไปหนึ่งที ฟันไปสองที สองคิว double kill มาเป็นกลุ่ม อื้อหือ มาเป็นกลุ่มแล้วก็ฟันตาย เฮ้ย ไอ้นั่นอ้วก อืม ตายไปซะ อ้วกทำไม พี่เขาจะอ้วกทำไมครับ เดินมากัดเราง่ายกว่า ตาย ตายไปเรียบร้อย ได้เงินมาอีก เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ลองใช้ไอ้นี่บ้างดีกว่าครับ นี่ lightsaber ปาดเข้าไป ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น lightsaber วันที่ ยี่สิบหก ซามูไรดาบเลเซอร์ <laughs> เป็นไงล่ะ แฟบ เฮ้ย โอ้โห มันไม่ตายว่ะทีเดียว ฟืบ ฟืบ โห ผีวิ่งเยอะครับ ผีวิ่งเยอะเกินไป ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น โดนเข้าไปครับ มาวิ่งมา ตาย ปืน ยัดหน้าเข้าไป อะไรนักหนา มันอ้วกอีกแล้ว มันอ้วกอีกแล้ว ยืนห่างๆก็ไม่เป็นไร อ้วกทำไมตายไป โอ้โห กระเด็นไปนู่นเลย กระเด็นเวอร์จริงๆ วิ่งมาอีกแล้ว ผีวิ่ง ผีวิ่ง ผีวิ่งกับผีเดินเร็ว ถีบไปหนึ่งที ให้มันรู้ว่าเรามีลูกถีบ โล่ใช่ไหม ถีบให้โล่หลุด ถ้าเป็นผีเดินนี่ไม่มีปัญหาเลย ฟันสบายมาก โอเค มาเวฟถัดไป วิ่งมาใช่ไหม พวกผีวิ่งนี่ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะ ผียักษ์ ผีคนยักษ์เราถีบไม่ไม่กระเด็นครับ อันนี้ต้องระวัง ต้องระวัง เฮ้ย โอ้โห ผีคนยักษ์มากันเยอะครับ ถึงเราจะถีบเขาไม่กระเด็น แต่เขาก็ไม่ได้เคลื่อนที่ไวอะไรเท่าไหร่ ยัดหน้า ถีบให้โล่หลุด เสร็จแล้วควักปืนออกมา ยิง ยิง ยิงเข้าไป เข้าหัวเรียบร้อยกระเด็นไปนู่นเลย เนี่ยกระเด็นมาถึงตรงนี้เลยครับ เดินมาตั้งไกลกว่าจะเห็นหัว ผีม้าผีม้า ฟัน ฟัน โอเค ถีบไปหนึ่งที ให้ชะงัก ถีบให้โล่หลุด ไม่หลุด ถีบ อื้อหือ เกือบโดนกัด ผีหมามาเมื่อกี้ไม่เห็น ถีบ ฟัน ฟัน ถีบ ถีบ และฟัน ฟัน และถีบ มีอยู่แค่นี้ จัดการด้วยไรเฟิลเจาะเกาะด้วยปาก ปาก ปาก เฮ้ย โอ้โห โคตรอึด อือหือ เฮ้ย คราวนี้มันอึดเว้ย อึดกันดีนัก ใช่ไหม ไอ้นั่น ไอ้นั่นอ้วก ไอ้นั่นอ้วก จะอ้วกทำไมครับ ตายไปซะอ้วกดีนะ เฮ้ย โอ้โห ผีอ้วกก็อึด เฮ้ย คราวนี้มันอึดมากกว่าเดิม ได้เงินมา เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐ เอาขวากกั้นมาสักหนึ่งอัน แล้วก็อัพถีบและอัพ strength นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เราสามารถเอารั้วกั้นได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่อาร์มจะลองกั้นดู เขาจะมาโจมตีเราได้หรือเปล่า หรือเราจะสามารถที่จะยืนแบบฟันฟรีๆแบบ โอ้โห มันทะลุมาเหมือนกันนะ อย่า อย่า เราสามี barricade กั้น โอ้โห มันตีทะลุมาเลยครับ เฮ้ย โอ้ย เกือบหลบ เกือบหลบไม่พ้น คราวนี้มันมีแต่ผียักษ์หรือเปล่าเนี่ย ทำไมตัวมันใหญ่พิลึกพิลั่นครับ โอ้ ขวาก ขวาก ขวากไม้กั้นไม่ไหว ไม่ไหว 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 อือหือ อือหือ เฮ้ย มันเริ่มยากครับคราวนี้นะ ยัดหน้า ถีบไปทีนึง แล้วยัดหน้า ยัดหลัง ยัดตัว ยัดหัว และยัดแขน ตาย ไม่ตายสักที ไอ้นี่มันอึด โดนยิงหน้าเละขนาดนั้นแล้วยังรอด เฮ้ย โอ้โห ต้องไม่ประมาทแล้วนะ เขา มันไม่ตายง่ายๆแบบเมื่อกี้แล้วครับคราวนี้ ถีบไปหนึ่งที ถีบไปหนึ่งที ตายไปก่อน ถีบไปหนึ่งที เราสามารถถีบให้เขาตายได้ คือถีบก็แรงอยู่ โอ้โห โดนอ้วก มันไปโดนอะไรที่มันไม่น่าโดนเนี่ย ไหนลองดูซิว่าแกจะทนกับปืนกลตรงนี้ได้นานแค่ไหน โอ้ มันทนปืนกลมากเลยนะ อือหือ เราถอยมาใส่ลูกกระสุนสักเล็กน้อย รีโหลด ถีบไปหนึ่งที แล้วยิงซ้ำเข้าไป ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกผีชุดเกราะเนี่ย ล้มๆไปก่อน เออ เราจะได้ยิงผีอ้วกสะดวกสะดวก โห โคตรอึด เกาะแข็งมาก ยิงขาแล้วกันนะ จะได้ถีบสะดวกสะดวก เฮ้ย ไอ้ข้างบนก็อ้วกเหลือเกิน ไป ถีบแล้วยิงขา ถีบแล้วยิงขา โอเค ดาบเลเซอร์มา ฟัน ผีหมา ผีหมา ฟันให้พอดี ไม่พอดีอีก วึบ พอดี ฟับเข้าไป ฟับเข้าไป ไม่เท่าไหร่หรอกพวกเนี้ย อืม ถีบ ถีบและฟัน ถีบเข้าไปอีกทีหนึ่ง และฟัน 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 และถีบ ผียักษ์นี่มันจะแค่กระตุกนะครับ มันจะไม่ได้ เอาโดนอ้วกอีกแล้ว ยัดหน้าดีกว่า รำคาญ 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 อื้อหือ แตกเป็น หัวแตกกันเป็นแถว ถีบเข้าไป โล่ไม่หลุดสักที หลุดสักทีสิ เออ เฮ้ย โอ้โห เกือบโดนครับ เกือบโดนอ้วก เจ็ดพันหกร้อยสามสิบแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้เงินเรามีอยู่ หมื่นแปดพัน และขาดอีก สองพัน เราถึงจะซื้อ laser gun ได้นะครับผม แล้วก็คืนต่อไปก็เป็นคืนที่ ยี่สิบแปด แล้ว ประมาณนั้นประมาณนี้ครับสำหรับเกม They are coming นะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเราก็ไปลุยกันต่อเนาะ ดูว่าพี่อาร์มจะไปได้ถึงวันที่เท่าไหร่เนาะ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี่ก็ตึงมือแล้วนะ ต่อไปต้องยากกว่านี้แน่นอน เฮ้ยผมสอนวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม They are coming ต้องขอตัวลาไปดีเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลวถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม